ยัง สวัสดีครับวันนี้ผม Dr.Duke นะครับวันนี้เราวันหยุดยาวๆนะในทริปของวันแม่นะครับแห่งชาตินะครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่แก่งหินเพลิงนะครับ ก็ใครที่ชอบเขาเขาก็มาหาเขานะครับใครที่ชอบทะเลก็ไปเที่ยวทะเลนะครับแล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นป่านะครับ แล้วก็ภูเขาน้ำตกนะครับ วันนี้เราจะล่องแก่งกันนะครับ เราระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรจากแก่งหินเพลิงนะครับ ใครที่ชื่นชมบรรยากาศผจญภัยนะครับ เข้าเขาปีนรั้วปีนหน้าผานะครับลงภูเขาลงทะเลลงน้ำตกนะครับ ก็ขอเชิญมาที่แก่งหินเพลิงนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพแล้วก็ไม่ไกลจากบ้านเรานะครับ คือผมที่อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ในวันหยุดยาวนะครับ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นแต่ขอให้เรามีความสุขในการท่องเที่ยวครับ สวัสดีครับวันนี้โอเคครับ ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้เราจะเดินไปยังแก่งหินเพลิงนะครับ เรามีเพื่อนร่วมทริป ในวันนี้นะครับ ก็เดินไปค่อนข้างที่จะลำบากนะใช้เวลาเดินประมาณสัก 2 กิโลเมตรนะครับ เข้าไปที่ยังจุดปล่อยเรือ นะครับ ตอนนี้ก็ เดินเข้าไปในป่าพรุนะครับ ค่อนข้างจะ ลึกลับนะครับ ลึกลับซับซ้อนมากครับ แล้วก็ ค่อยดูตอนปล่อยเรือกันนะครับ ว่ามันจะ Amazing และตื่นเต้นแค่ไหนนะครับ ก็ขอให้ เราติดตามดูครับ ตอนนี้เหนื่อยมากครับ สวัสดีครับ FC ครับ ตอนนี้เรามา พายเรือครับล่องแก่งหินเพลิงครับพร้อมกับพี่น้องร่วมทริปกันนะครับ วันนี้ โอเคนะครับข้างหน้า ตามเยอะมากครับ ตื่นเต้นนะครับ ตรงนี้ นะครับน้ำบ่าไหลมานะครับ ตัวนี้ข้างหลังครับ โอเค Say hello สุดยอด Amazing นะครับมากนะครับ เราจะล็อกแก่งไว้ตรงนี้ครับผม อ้าวบึดจำบึดนะครับ ตอนนี้นะมันมากครับผม ตอนนี้จะพร้อมครับ โอเค อ้าย อ้ายครับมาแล้วครับ โอ้ ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้สุดยอดมากครับ ตื่นเต้นมากนี่ครับ บรรยากาศการล่องแก่งทริปนี้ครับ ตื่นเต้นผจญภัยสนุกสุดมันครับ ในแดนมหัศจรรย์ของเรา ครับหินเพลิงสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้ผม Dr.Duke นะครับ วันนี้ก็พามาที่แก่งหินเพลิงครับ วันนี้เจอผู้ประกอบการครับ คุณป้าฉลาดครับ ผมได้ใช้บริการคุณป้าฉลาดมา 3-4 ปีแล้วครับ ก็ประทับใจอยากให้คุณป้าฉลาดฝากร้านครับ ที่แก่งหินเพลิงครับ ที่แพครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
อ๋อตอนนี้ฝนตก แต่เมื่อ2-3 วันนี้ดีมาก ตอนนี้แต่ฝนตกน้ำมาเยอะเล่นสนุก
ครับ
ให้มาเล่นกันตอนนี้
ครับ ขอเชิญชวนนะขอเชิญช่วงเวลานี้นะครับ
ช่วงเวลานี้
นะครับ เป็นไงบ้างครับแก่งช่วงนี้ ระทึกใจไหมหรือยังไงครับเหมือนเดิมไหมครับ
ตอนนี้ก็ระทึก
เพราะ
ระทึกใจจ้ะ
เอาว่าน้ำมันมามากถูกต้องไหมน้ำมันมากก็คือ
น้ำมันมามาก ก็อีก2 วันก็น้ำก็เหลือลดน้อยลงลดน้อยลงแล้วค่ะ
โอเค
เพราะที่นี่มันลงทะเล
โอเค
นะ
ก็อยากให้ป้าฝากร้านไว้เบอร์โทรหรือฝากอะไรก็ได้ราคาต่อเรือต่อลำยังไงครับมีจอยทริปหรืออะไรบ้างครับป้า
ต้องติดต่อป้าฉลาดประธานชมรมล่องแก่งหินเพิงนะคะ ตอนนี้ลดโปรโม ไอ้นั่นอ่ะลดจาก 3,500เหลือ 2,800ค่ะ
อ๋อเหลือแค่2,800 บาท2,800 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วมีจอยทริปไหมครับคุณป้า แล้วแต่
ไม่ตอนนี้เขาไม่ให้จอย
อ๋อไม่ให้จอยแล้ว
เขาไม่จอย
อ๋อ
เพราะเป็นโควิดกันอยู่ไง
อ๋อติดโควิดอ๋อช่วงโควิด ก็เหลือแค่ 2,800 บาทนะครับ ต่อลำนะครับ ต่อลำ
ท่าน
ต่อ 6 ท่านนะครับ คุณก็แชร์ตังเข้ามาครับ ไม่แพง
ในหัวในท้ายให้สองคงเป็น8ท่าน
เป็น 8 ท่านนะครับช่วงนี้ก็ติดต่อป้าฉลาดช่วยฝากเบอร์โทรหน่อยครับผมถ้าเกิดใครสนใจมาล่องแก่งครับป้า
087 82
โอเค
00 001ค่ะ
ครับ อีกรอบหนึ่งครับป้า
087 82 00 001ค่ะ
โอเค ใครสนใจมาล่องแก่งนะครับทริปของป้าฉลาดนะครับ เป็นแพอย่างดี
ประธานชมรม
ประธานชมรมล่องแก่งหินเพิงนะครับ ที่นี่นะครับปราจีนบุรีนะครับ 6 ท่านนะครับ 2,800 บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นช่วงนี้ครับ ขอฝากFC ทุกท่านแล้วก็ฝากแฟนเพจของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดี